มีเงิน หนึ่งร้อย บาทก็กินส้มที่สวิตได้ค่ะทุกคน วันนี้แขมารีวิวนะคะ มีเงิน หนึ่งร้อย บาทกินอะไรได้ที่สวิตบ้างนะคะ วันนี้แขจะมารีวิวส้มในราคา สองจุดเก้าห้า ฟรังก์ซึ่งตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งร้อย บาทนิดๆซึ่งแขบอกเลยว่าเฮ้ยมันดี แขจะบอกว่าที่สวิตเนี่ยช่วงหน้าผลไม้นะคะคือสวิตเนี่ยผลไม้ถูกมากพวกแอปเปิลพวกส้มอะไรอย่างเงี้ยส้มบางทีแขเคยเจอนะเจอเคยเจอเคยเจอนะคะหนึ่งหนึ่งโลราคาหนึ่งฟรังก์ก็คือสามสิบกว่าบาทอะไรเงี้ยซึ่งแขบอกเลยว่าการที่ได้อยู่สวิตแล้วได้กินส้มแบบราคาประมาณเนี้ยมันฟินมากเดี๋ยววันนี้เราลองมาแกะกันดูนะว่าส้มราคาโลละร้อยสองโลร้อยที่สวิตเนี่ยมันรสชาติเป็นยังไง แกะกัน แกะไม่ออก นี่ลูกก็จะประมาณนี้นะคะ โอ้ เดี๋ยวเรามากินดูว่า อร่อยหรือเปล่า นี่แค่ล้างมือมานะคะ อืม เปรี้ยวๆหวานๆส้มอร่อยมากค่ะทุกคนแขบอกเลยว่าถ้ามาสวิตนะคะอย่าลืมเด็ดขาดนะคะ มาลองส้มที่สวิตนะคะอร่อยเวอร์แต่นี่ไม่ใช่ส้มของประเทศสวิตนะคะปลูกมา มาจากที่อื่นจ้ะแต่ยังไงก็อร่อยอยู่ดีทุกคนเห็นไหมเงิน สองจุดเก้าห้า ฟรังก์ร้อยหนึ่งร้อยบาทนะคะสามารถกินส้มที่สวิตได้ค่ะน่าลอง